เช้าเช้ามาทางไร่ รกมากเลยเดินสะดุดเท้าล้ม เดินลงไปสะดุดเท้าล้ม <laughs> ทากให้เตี้ยมเลยจ้ะ <coughs> บ้านน้องหมาจะได้ไม่รก นั่นบ้านน้องหมา ข้างล่างนั้นเป็นอ้อยของคนอื่นจ้ะ เดี๋ยวถ้าตัดอ้อยแล้วก็จะโล่ง เป็นหน้าที่หนึ่งไร่ เลยไปทางนู้นก็เป็นไร่ของกำนันประมวลค่ะ พอดีน้องหมาที่ว่าป่วยเอามาด้วย ปลูกดอกไม้ไว้มีจ้า มีต้นกล้วย เพื่อว่าจะให้มีร่มเงาให้น้องหมาบ้างไง อันนี้เอาน้องจะจะมาด้วย ไม่กินข้าวมาสองวันแล้วเนี่ย รักษายาแล้วก็ไม่ดีขึ้น ทรงตัวเหมือนเดิม ทรงตัวเหมือนเดิมหมายถึงว่า เดินไหว <laughs> เดินไหว ดุกดิกดุกดิกได้ ไม่ถึงกับนอนแล้วลุกไม่ขึ้น ยาที่ซื้อมาเป็นยา แก้ ลำไส้เป็นแผล ลำไส้อักเสบ ตอนนี้กินยาหมดแล้วน้องก็ปกติเหมือนเดิม หรือว่าจะเมาไอยาแป้งที่เราอาบน้ำให้น้องแล้วก็ทาแป้ง ทาแป้งสำหรับไล่เห็บอะ น้องมันก็เลียบ้างเงี้ย น่าจะเป็นแบบนั้นมั้ง กินแต่น้ำ เหม็นอาหารไปหมด เอาอะไรวางไว้ก็เหม็นไปหมด ดมแล้วก็เปิดไม่กิน อันนี้มาทำงานเช้าๆทุกเช้าแหละ วันนี้น่าจะเอาให้เสร็จ ก็เลยเอาน้องหมามาด้วย เมื่อวานก็เอามาจ้ะ เพราะกลัวว่าอยู่บ้านเดี๋ยวเขาจะร้อง ไม่เห็นเราเดี๋ยวเขาก็จะร้องอีกนะ คนที่เขาอยู่เขาจะรำคาญเงี้ย เราไม่ได้อยู่คนเดียว มีลูกมีเต้าอยู่ เดี๋ยวก็ลูกก็จะมารำคาญ อันน่ะ ขึ้นไปนอนบนคอกเลย <laughs> กลางคืนเขาก็นอนข้างในน่ะ แต่นี้ตัวเนี้ยโดดไหวโดดขึ้น ขึ้นไปนอนชั้นบน นอกนั้นเขานอนในนั้นกันนั่นน่ะ มีสองฝั่งอ่ะ นั่นน่ะ เนี่ยชุดเนี้ยที่ใส่พวกใส่ถุงปุ๋ยมาห้าตัว เสียไปตัวแล้ว เหลืออีกสี่ ก็นี้อีตัวที่เราเป็นห่วงนี่ก็ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย น้องจ๊ะจ๊ะเนี่ย น้องจ๊ะจ๊ะนี่มาได้สามวันสี่วันแรก ให้กินยาถ่ายพยาธิออกมาสิบแปดตัวเลยจ้ะ <laughs> พยาธิอะไรขนาดนั้น ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะเราเห็นกับตา ถ้าคนอื่นพูดเราบางทีเราก็อาจจะไม่เชื่อหรอก เราจะคิดว่าพยาธิอะไรตั้งสิบแปดตัว เดี๋ยวจะว่าเราพูดเกินอีกแต่นี้มันเป็น อาจจะว่าเขาพูดเกินเลย แต่ว่านี้มันได้กับตัวเองค่ะ สิบแปดตัวจริงๆ น้ำท่าก็มีค่ะ ต่อมาแล้ว <coughs> รดน้ำต้นไม้บ้างอะไรบ้าง จะได้มีน้ำ ไม่ใช่น้ำประปา ต่อน้ำบาดาลที่ลูกเขาปั่นใส่ผักนี่แหละ ลูกเขาปลูกผักด้วย ขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ ข้าวกะเพราเป็ด แล้วเย็บผ้าด้วย สามอย่าง ทำกันไม่ได้หยุดเลยค่ะ อันนี้ ถั่วพูเขาเริ่มออกแล้ว นั่นไงถั่วพู แถวนั้นออกสี่ห้าฝักแล้ว เดี๋ยวถ้าออกแล้วเขาจะออกกัน ต่างคนต่างออกมันจะระเบิดเถิดเทิงเลยค่ะ <laughs> เก็บได้ครึ่งปีค่ะถั่วพู กว่าจะเฉา เรื่องเล่าเช้านี้ของคน ของคนที่ไม่เคยไปเที่ยวไหนค่ะ จะอยู่ตามไร่ตามบ้าน วนเวียนอยู่ตามเนี้ย ที่สำคัญคือน้องหมา ตอนนี้สิบเก้าตัวค่ะ จากที่เสียไปบ้าง เหลือสิบเก้าค่ะ จ๊ะจ๊ะ ดีขึ้นยังอะลูก เดินไหวไปฉี่ไปอะไร เวลาไปฉี่ก็เดินไปฉี่แล้วฉี่เสร็จก็กลับมานอน แต่ว่าให้กินอาหารหยาบกินไม่ได้เลย เลียแต่น้ำอย่างเดียวเนี่ยเราก็เป็นห่วง แค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เรื่องเล่าเช้านี้อาการของน้องหมา ไม่รู้ว่าจะจากกันวันใดไม่รู้ข้าวไม่กินเนี่ย ใส่ตะกร้าเอามาด้วยค่ะ สวัสดีจ้าเช้านี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขจ้า เฮงๆปังๆค่ะ ชีวิตต้องสู้กันทุกคนนะคะ แล้วแต่เราจะเดินทางเส้นใด